พาไปเที่ยวฮอกไกโดในวันที่หิมะตกหนักมากๆครับ บรรยากาศทุกมุมสวยมากจริงๆ
อยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน อะไรนะ
ซัปโปโร ซัปโปโรชิโตเซ
เออ
เราอยู่ที่สนามบินชิโตเซเดี๋ยวเรากำลังจะ เข้าเมืองกัน
หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิป YouTube ไปนานนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปตะลุยหิมะ พาไปเล่นสกีที่ฮอกไกโด จากสนามบินนิวชิโตเซเราจะขึ้นรถบัสเข้าเมืองกันนะครับ ผมเลือกรถบัสเพราะผมว่ามันสะดวกกว่ารถไฟนะ นั่งรถบัสชิลๆสบายๆ ไปถึงซูซูกิโนะเลยนะครับ ซึ่งเป็นย่านกลางเมืองนะครับ โรงแรมเราก็อยู่แถวนั้นด้วย เราไม่ต้องไปต่อรถไฟหลายต่อ ที่สำคัญคือไม่ต้องลากกระเป๋าเองด้วย
รถบัสที่นี่จริงๆก็
คันนี้หน้าเต็ม
ถ้าใครมีเงินสดก็มาซื้อมาต่อแถวขึ้นได้เลยนะครับชานชาลาที่ 22 ไม่มีบุ๊กที่นั่ง ถ้าเต็มก็ไป ถึงเวลาก็ออก แต่ถ้าคนเยอะก่อนเวลาก็รอคันใหม่ แค่นั้นเลยง่ายๆ ซึ่งก็จะหนาวนิดนึง
โชว์
คนละ
เย่
1,300 เยน
1,300 เยนนะครับผม
ไปถึงซูซูกิโนะเลย โอ โอเค เด็กบัส เต็ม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 ตกรถ นอกจากตกเครื่องแล้วยังตกรถอีกต่างหาก <laughs> ชีวิต
คือเปิดคลิปมาก็ตกรถเลยจ้า แต่ไม่เป็นไรค่ะ อีก 15 นาทีรถคันใหม่มันก็มา อาจจะยืนรอหนาวๆหน่อย แต่ก็โอเคนะ
นั่งรถบัสจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ช่วงที่ผมมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่หิมะกำลังตกหนักพอดีนะครับ สองข้างทางนี่กองหิมะสูงท่วมหัวเลยอะสวยมาก
หิมะกำลังลงหนักเลย สวยงาม โอเค เดี๋ยวเราเก็บของกันแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหาร้านอาหารทานกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันล็อบบี้โรงแรม ไป
บรรยากาศตอนนี้คือหนาวมากนะครับ อุณหภูมิต่ำกว่า0องศานะ ทุกอย่างขาวไปหมดเลยอะดูบนถนนยังขาวเลยนะครับ ลื่นมากๆด้วย
ร้านที่เราแวะกันร้านแรกคืนนี้นะครับ เป็นร้านสไตล์อิซากายะ ซึ่งก็เหมือนเป็นร้านกินดื่มเนาะ แล้วก็มีอาหารด้วย ฮะ ฮะ
เอาไป
ไปเลยเป็นคอนเทนต์
ปัญหาคือไม่มีเมนูภาษาอังกฤษทุกอย่างเป็นญี่ปุ่นหมดเลย
วันนี้เราเลือกโนมิโฮไดนะคะ มันคือเครื่องดื่มแบบบุฟเฟ่ที่เราสามารถดื่มได้ 90 นาที มีเยอะแยะเต็มไปหมด สาเกเหล้าบ๊วย ยันชาเขียว รู้ตัวอีกทีนะคะ แดงกลับไปอยู่ที่ห้องแล้วเรียบร้อย
แต่ที่เกินคาดคือร้านนี้อาหารอร่อยมาก คือแบบจัดกันไม่หยุดเลยครับ จุกๆ เช้าวันใหม่แล้วครับ วันนี้ฟ้าใสสวยมาก เอาจริงๆนะรู้สึกเหมือนอยู่คนละที่กับเมื่อวานเลยอะซึ่งถือว่าพวกเราโชคดีมาก เพราะวันนี้ plan เราคือเราจะไปไหว้พระใหญ่ของบนเกาะ hokkaido กัน เราเรียกแท็กซี่ไปจากในเมืองเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ถึงแล้วนะครับที่นี่คือข้างหลังเราคือ Big Buddha นะหรือพระองค์ใหญ่ที่เขาสร้าง ส่วนฝั่งนู้นคือ Stonehenge นะครับสวยมาก สวยจริงอ่ะสวยจริงสวยจริงคือทุกอย่างขาวไปหมดแล้วก็ ฟ้าสวยมากๆเลยนะครับ ที่นี่นะครับเขาก็จะมีหลาย ๆ ที่รวมกันนะก็จะมีทั้งตรงนู้นก็จะเป็นองค์พระใหญ่ใช่ป่ะและอันนี้ก็จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น Stonehenge นะอยู่ข้างหลังนะครับ อันนู้นโมอาขอโทษขอโทษอันนี้คือโมอาอันนี้คือ Stonehenge นะครับ ถูกแล้ว ก็เขาก็มาสร้างไว้บนนี้แหละเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยว ทีนี้พอมาตอนหน้าหนาวเงี้ยหิมะตกหนักๆแบบเนี้ย นี่ผมมาตอนช่วงเดือนกุมภาพันธ์มันก็จะขาวไปหมดเลยก็จะสวยมากนะแล้วก็ลมแรงโหดทีเดียวใครจะมาเพราะมันต้องเดิน outdoor ตลอดนะครับใครจะมาก็เตรียมชุดมาดีๆนะถ้ามาเป็นหน้าหนาวนะครับ สวยมากสวยมาก นี่คือมวย สวยนะ
แล้วผมก็ตกรถเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน คือตอนเรามาด้วยแท็กซี่ขากลับเราก็กะว่าจะกลับด้วยแท็กซี่นั่นแหละ ปรากฏว่าเรากลับช้า แท็กซี่ที่นี่หมดตั้งแต่ 4 โมงเย็น ตอนนี้คือ 5 โมงแล้ว ยังดีนะรถเมล์ยังไม่หมด สุดท้ายก็เลยต้องมาดักโบกรถเมล์ตรงหน้าทางเข้า แล้วก็มาต่อรถไฟ ภารกิจอย่างหนึ่งของทริปนี้ของเราคือการตามหาร้านมัทฉะครับ และเราก็มาเจอร้านนี้ ร้านดีมัทฉะเกียวโตครับ เป็นร้านชื่อดังมากๆ มีที่นั่งแค่ 2 ที่เท่านั้นครับ ต้องจองล่วงหน้าก่อน ถ้าไม่ได้จองมาก็ต้องมายืนหนาวๆแบบพวกเรานี่แหละ ยืนซื้ออยู่หน้าร้านแล้วก็ยืนกินอยู่หน้าร้าน แต่บอกเลยนะจิบมัทฉะอุ่นๆ กลางอากาศหนาวๆแบบเนี้ยฟินมากครับ
อันนี้คือโกคุมัทฉะลาเต้เนาะ มันก็มีความเป็นแบบผมว่ามันเนียนมันนวล มากๆนะครับแล้วก็ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลิ่นได้แต่กลิ่นสาหร่ายอ่ะไม่ขมเลย ใครใส่มัทฉะลาเต้น่าจะชอบอันนี้สั่งเป็นร้อนนะครับ อร่อยมากครับดีครับ
แล้วเราก็มาหาร้านดินเนอร์กัน ซึ่งคืนนี้เราตกลงกันว่าเราจะกินปิ้งย่างครับ อยากกินเนื้อย่างมากๆ
เห็นไหมเลิศไหมรู้นะกู
โอเค ก็ตอนแรกเช้าวันนี้เราจะขึ้นรถไฟไปโอตารุใช่ไหมครับ ก็ให้โรงแรมเรียกแท็กซี่ให้เพื่อที่จะไปที่สถานีรถไฟซัปโปโร station พอขึ้นแท็กซี่มาเสร็จ ลุงก็พยายามจะคุย คุยไปคุยมาใช้ทุกอย่างช่วยกันแปลใช้ ChatGPT เฟียสช่วยแปล สุดท้ายก็ได้ความว่า เราสามารถเหมาแท็กซี่จากที่ซัปโปโรเนี่ยไปที่ โอตารุได้เลย เขาคิดราคาคนละ 2,500 เยน ก็คือถ้าค่ารถไฟมันก็ประมาณ 1,600 เนาะก็แปลว่าก็จ่ายเพิ่มอีกประมาณคนละ 800-900 เยน ซึ่งก็โอเคนะ เราจะได้ไม่ต้องแบกกระเป๋าเราไม่ได้อะไรเงี้ยครับเพราะ4คนก็คือ 10,000 เยน แล้วก็ มีค่าทางด่วนอีกประมาณ 1,000 เยนเนี่ยครับ ก็ลองดูกันว่าไปถึงที่นู่นแล้ว
ลุงจะหลอก
ลุงจะหลอกหรือเปล่าจะรอดไหม เราพยายามคุยกันแล้วหลายรอบแล้วนะก็เลยเอาดูโอเคลองดูนะครับอ่ะช่วยกันลุ้นไปว่าผมจะรอดไหม
1 1.
วันนี่คือราคานะครับ ก็มิเตอร์ไปสุดท้ายก็กดกลับเข้ามาเหลือ 11,000 ก็คือ 10,000 ตอนนี้คุยกันแล้วก็1,000ลุงมาส่งที่โรงแรม
Thank you.
ถึงแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองโอ้
โอตารุ
ยเสียงดังฟังชัดมาก หิมะเพิ่งตกนะครับ ก็แบบว่าดูเด่นหิมะหนา แบบโอ้โหท่วมตัวคนอย่างนั้นที่เขาถ่ายขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูในบรรยากาศรอบๆเมือง ซึ่งเมืองโอตารุเนี่ยบรรยากาศเขาจะเป็นเมืองดูเก่าๆเขาเป็นเมืองท่ามาก่อนนะสมัย เป็นร้อยปีมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตึกอะไรแบบสมัยก่อนที่เขาเจริญเนี่ยก็ยังอยู่นะ ซึ่งผมว่าเขาอนุรักษ์ไว้ได้สวยมาก เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงคลองโอตารุแล้วก็ไปดูโซนเมืองเก่าเขานะครับ ซึ่งสวยจริงสวยจริงตึกเขาสวยมาก ไปดูบรรยากาศกัน และบรรยากาศตรงนี้นะครับ นี่คือคลองโอตารุ จริงเขาก็มีแนวคลองเขาตลอดทางอะนะตั้งแต่ฝั่งนู้นยาวไปเรื่อยๆนะครับแต่แถวนี้คือบริเวณที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันจริงผมชอบฝั่งนี้มากกว่าฝั่งนู้นเพราะว่ามันมี โกดังอันเนี้ย background สวยกว่า ดูน้ำแข็งละลายลงมายังแข็งอยู่เลยนะครับ เหมือนใครอยากนั่งเรือก็นั่งได้นะ
จากริมคลองโอตารุนะครับเราเดินต่อกันมาก็จะเป็นย่านถนนเก่าที่เป็นเหมือน shopping street ของเขานะครับ ซึ่งเขายังอนุรักษ์ตึกเก่าๆไว้ที่มันสวยมากๆและนี่คือเมนูที่ผมพลาดไม่ได้มาทุกครั้งผมทานทุกครั้งนะครับมัทฉะไอศครีมอร่อยมากเขามีให้เลือกด้วยนะว่าจะเอาแบบเข้มข้นหรือเอาแบบธรรมดาธรรมดา ผมแนะนำแบบเข้มข้นนะ
โอเคเรามาถึงแล้วนะครับ โอตารุออเกลหรือพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะ อันนี้ข้างในสวยมากแล้วเขาก็จะมีการ มีของขายที่เป็นแบบพวกเป่าแก้วด้วยนะแก้วเป่าทั้งหลาย
ภายในพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ ชั้นล่างก็คือร้านขายของพวกกล่องดนตรีแล้วก็เครื่องแก้วสวยๆน่ารักน่ารักนะครับ
แล้วก็จริงๆเขาก็จะมีเพลงให้เลือก นี่ก็เป็นชื่อเพลง ถ้าเราอยากได้เพลงอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเพลงให้เลือกก็จะมีทั้งเพลงแบบเพลงคลาสสิกเพลง หลายๆแบบ อันนี้ขึ้นมาที่ชั้นลอยข้างบนนะครับ ก็จะเห็นว่าผมชอบอาคารนี้มากอาคารเขาสวยมากแล้วดูโครงสร้างเขา นี่คืออาคารเก่าที่เป็นแบบสร้างจากไม้ทั้งหมดเลยนะ
ขึ้นมาชั้น 2 โซนด้านหน้าจะเป็นโซนพิพิธภัณฑ์ครับ เป็นเก็บของเก่าไว้เยอะมากๆ ส่วนที่ชั้น 3 จะเป็นร้านขายของที่ระลึกจากตัวการ์ตูนต่างๆนะครับ มีทั้งสตูดิโอจิบลี่ มอนชิชิก็มา มาเมืองท่าอย่างโอตารุถ้าไม่ทานซูชิมันก็จะดูแปลกๆ ที่นี่เขามีซูชิ street นะ ก็คือเป็นร้านซูชิหลายๆ ร้านอยู่ใกล้ๆกัน ร้านที่ผมเลือกนี่เป็นร้านดังของที่นี่ จัดให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปเล่นสกีบน kiroro กันแล้ว
โอเคก็ เช้านี้เราอยู่บนแท็กซี่นะครับกำลังจะขึ้นไปอยู่kiroro เนาะเราก็แท็กซี่ไป2คัน เพราะว่ากระเป๋าเยอะใส่กระเป๋าไม่หมดนะครับ จากแบบว่าแท็กซี่ที่เป็นแบบนี้นะเรานึกว่าจะใส่ได้เยอะนะจริงใส่ได้น้อยกว่าแท็กซี่ที่เป็นรถเก๋งธรรมดาโตโยต้าสีขาวๆคันใหญ่ๆนะแท็กซี่รถเก๋งใส่ได้เยอะกว่าเพราะว่าใส่กระเป๋าข้างหลังได้2ใบอันนี้ใส่ไม่ได้กระเป๋าต้องอยู่ข้างในนี่ นะครับโอเคเดี๋ยวลองดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ ค่าแท็กซี่เท่าไหร่นะ ก็ มิเตอร์กดมา 10,000 กับ 200 เยนมาถึงที่ตัวโรงแรม Yu Kiroro นะครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างหลังผมนี่คือโรงแรม Yu Kiroro นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตัวโรงแรมเขาเนี่ย ติดกับทางขึ้นสกีเลย ทางขึ้นกระเช้าเลยดีมาก ข้างหน้านี่เป็นลานสำหรับ beginner เล่นได้เลยนะครับ มันใครจะมาหัดใหม่ๆ อยู่หน้าโรงแรมเลยอะสะดวกสุดๆ โรงแรมสวยมาก อันนี้คือกระเช้าที่จะขึ้นข้างบนนะครับ หิมะกำลังโปรยเบาๆอ่ะ feel ดีเวอร์ อันนี้ก็เลยไปซื้อกาแฟมาจิบกลางบรรยากาศหนาวๆกันสักหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์โรงแรมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ลองดูว่าเราวันนี้เราจะเตรียมเล่นสกีวันนี้ได้เลยทันหรือเปล่านะจ๊ะ นะครับ มา โว้ ห้องใหญ่มากนะครับ นี่คือห้องที่เป็นห้องสูตรเนาะมี1ห้องโถงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มี3ห้องนอนนะครับ โต๊ะกินข้าวใหญ่มากอ่ะ มีครัวให้เราเสร็จเรียบร้อย โซฟาสำหรับนั่งพักผ่อน ที่มันแบบว่าว้าวมากๆ คือวิวที่เรามองออกไปเนี่ยคือลานสกีเลยนะ นี่คือแบบว่าติดลานสกีกระเช้าขึ้นสกีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พาดูวิวตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็โซนฝั่งทางนี้ ก็จะเป็นห้องเหมือนโต๊ะนั่งคุยกันนั่งทำงาน hang out อีกหนึ่งห้องนะครับ มีห้องกระจกเป็นวิวกว้างๆเป็นรูปตัวไฟมาพอดีเปิดไฟพอดีอันนี้ก็ลงไปเล่นสกีได้เลยสิอย่างเงี้ย เราอยู่กันแบบนี้เลย นี่นะครับลานสกีอยู่ตรงนี้เป็นลานหนึ่งลานตรงนี้นะครับ ป่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกัน ห้องนอนหลักเหมือนกันติดกับลานวิวในลานสกีนะก็เป็นเตียงใหญ่ king size ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ take view ได้เลย ข้างนี้คือห้องน้ำ ก็มีอ่างแช่น้ำด้วยนะ ห้องแต่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำ ซึ่งมีอ่างแช่น้ำแล้วก็มีฝักบัว แล้วก็มีอีก2ห้องนอน เป็น twin bed ซึ่งเตียงก็ใหญ่มากนะ นอนกันสบายๆ แล้วทุกห้องก็ take view ลานสกีได้หมดทุกห้องนะครับ สวยมากอะ เพียบครับ จะ on the rock ก็ได้ sparkling ก็ดี หรือ ใครที่สนใจชอบไวน์ ก็มีแก้วไวน์อยู่ตรงนี้นะ พร้อมหม้อหุงข้าวด้วยทำไมมาอยู่ด้วยกันแต่มีครบนะฮะ เตา มาเต็ม เตาอบนะ สาย cooking จริงจังนะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอเลยนะ เชฟเทิร์นกระทะหลุดนะฮะ อ่ะ ทำแล้วขี้เกียจล้างก็มีเครื่องล้างจานนะ เอาเป็นว่าทุกอย่างเขามีให้ครบไม่ต้องห่วงเลย เพราะที่นี่เขาทำเป็นเหมือน resident ที่แบบอยู่ได้สบายทำ cooking ได้อยู่เป็นระยะยาวได้เลยนะครับ ผม plan อยู่ที่นี่ก็ 3 วันเนาะ ซึ่ง อาหารเช้ามีให้อยู่แล้วนะครับ ครบแต่นี้ของผมเนี่ย ผม plan ว่าเดี๋ยววันนี้จะทำอาหารทานเองกันบนนี้ แล้วก็พรุ่งนี้จะไปทานอาหารของที่นี่นะครับ ก็จองไว้เป็นแบบดินเนอร์ที่นี่เขาสามารถจองได้นะ แต่ต้องจองล่วงหน้านะครับ เพราะว่าคิวจะเยอะนิดนึง
เชฟกระทะหลุดลงมือแล้วครับ ตอนจองห้องผมรู้อยู่แล้วว่าที่นี่เขามีครัวให้และอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ เราก็เลยซื้อของจากซูเปอร์ที่โอตารุขึ้นมาด้วย รวมถึงเครื่องดื่มด้วยนะ ขนกันมาเต็มที่ มื้อนี้เราก็เลยจัดเต็ม อีกอย่างที่ผมชอบของที่นี่คือที่นี่สามารถเล่น night ski ได้ด้วยนะครับ เขาเปิดไฟให้เราเล่นได้ถึง2ทุ่มเลยนะ แต่ก็ต้องผจญกับความหนาวหน่อยนะ ตอนที่ผมเล่นเนี่ยคือประมาณ-10 องศาคือหนาวมาก แต่ข้อดีคือคนมันน้อยอ่ะ มันเล่นได้สนุกมากๆนะครับ
ไหลไปเลยค่ะ โอ้โฮ
แค่ผมเห็นห้องที่ผมพักนี่ก็ว้าวแล้วนะครับ แต่ที่นี่ยังมีห้องที่ว้าวกว่านี้อีก เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูห้องพักคืนละ 1 ล้านเยน
ทุกคนครับ ผมพามาดูห้องพักคืนละ 1 ล้านเยนกันนะครับ ที่ Yu Kiroro ski resort สุดหรูหราโรงแรมเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะครับ จริงๆเขาเรียกว่า condotel นะ คือเป็นทั้งคอนโดและเป็นโรงแรมด้วย เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่นี่จะเป็นความรู้สึกเหมือนอยู่คอนโด ดีมากๆ สะดวกสบายมากๆนะป่ะพาไปดูกัน นั่นคือห้องนี้เลย ห้องใหญ่มาก แล้วก็ห้องนี้นะครับ พักได้ทั้งหมด 8 คนนะ คือเขาเปิดให้มาพักเหมือนเป็นโรงแรมปกติด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของก็สามารถซื้อห้องนี้ได้ด้วยนะครับ อ่ะพาไปดูทีละอันเนาะ เครื่องครัวอุปกรณ์ทุกอย่างมีครบ มีเตาแล้วก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ เตาอบ ตู้เย็น ชุดโซฟาสำหรับเตรียม รับแขกอยู่กันแบบสบายๆได้เลยนะครับห้องนี้นะ ความพิเศษมากๆของห้องนี้ครับ เห็นไหมตรงนี้ นี่คือออนเซ็นส่วนตัว ห้องนี้มีออนเซ็นส่วนตัวด้วยจ้า จุดเด่นของที่นี่ความสะดวกสบายมากๆของนี่อันหนึ่งคือนี่เลยครับเขาอยู่ติดลานสกีหน้าโรงแรมแล้วก็มีกระเช้าได้ด้วยตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นที่นี่เขาเรียกว่าเป็นโรงแรมที่สามารถ ski in ski out ได้เลยก็คือเราแต่งตัวในโรงแรมข้างล่างตรงนี้แล้วก็สกีออกตรงนี้เลยครับ เพื่อที่จะไปเล่นลานนี้ก็ได้ข้างหน้าโรงแรมอันนี้หรือจะไปขึ้นกระเช้าอันนี้ แล้วก็ขึ้นไปเล่นบนเขา kiroro ได้เลยเหมือนกันสุดยอดฮะอันนี้สะดวกสบายจริงๆชอบมากอ่ะพาไปดูห้องนอนกัน อย่างที่บอกไปที่นี่อยู่ได้8คนเนาะห้องนี้เนาะเพราะฉะนั้นที่นี่มี4ห้องนอนนะครับก็จะเป็น1ห้องนอนใหญ่แล้วก็เป็นอีก3ห้องนอนเล็กเรามาเริ่มจากห้องนอนเล็กก่อนนะ นี่ห้องแรกทุกห้องมีห้องน้ำในตัวหมดนะครับ นี่ ห้องน้ำของห้องนอนเล็กก็จะเป็น shower อย่างเดียวนะครับไม่ได้มีอ่างแช่นะแต่ห้องนอนใหญ่มีนะ ทุกห้องที่เป็นห้องนอนเล็ก3ห้อง take view เดียวกันหมดเลยเพราะมีระเบียงแบบนี้เหมือนกันหมดเลย ตื่นเช้ามาก็จะแบบฟินนั่งดูหิมะตกโปรยปลายนะครับแต่อันนี้ไม่ได้โปรยปลายนะอันนี้หนักไปนิดนึง <laughs> ทางเดินยาวเป็น corridor ด้านขวานี้ก็คือเป็นห้องนอนหมดเลยนะครับ อันนี้ห้องนอนเล็กห้องที่2นะครับเหมือนกันนะ อันนี้ก็ห้องนอนเล็กห้องที่3นะครับเหมือนกันเหมือนกันอ่ะพาชะโงกดูนิดนึง ไปดูห้องนอนใหญ่กันครับ สวยมากใหญ่มากเตียงเป็นเตียง king size take view เดียวกันอย่างที่ผมบอกไปคือที่ผมชอบมากๆของที่นี่คือการตกแต่งเขาอะด้วยความที่เขาใช้ดีไซเนอร์เป็นชาวญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะมีกลิ่นของความเป็นญี่ปุ่นผสมอยู่เยอะมากๆนะครับ ที่สำคัญคือ kiroro เนี่ยมันอยู่ใกล้โอตารุเนาะเราสามารถนั่งรถจากโอตารุขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นก็จะมี เครื่องแก้วโอตารุมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ ความรู้สึกนิดนึงนะเป็น feel อันนี้คืออีกอันนึงที่ผมชอบมากทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นรูปเขาเนาะ อันนี้คือ contour จริงๆของเขา kiroro จริงๆนะครับ เขาเอาภาพ contour มาแล้วก็มาทำเป็นลายเส้นแล้วก็เอามาประดับไว้ที่หัวที่นอนนะซึ่งสวยมากๆนะครับที่ห้องผมก็มีนะห้องผมที่ผมพักคือพักได้6คนนะแต่ห้องนี้ใหญ่กว่าห้องนี้อยู่ได้8คนนะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของห้องนี้เขาก็เปิดขายด้วยนะคืออย่างที่ผมบอกไปนะว่าที่นี่เขาเป็น condotel ใช่ไหมครับเขาก็จะเป็นทั้งโรงแรมและเขาก็จะเป็นทั้งคอนโดด้วยก็คือ ใครที่อยากซื้อเขาขายนะครับ ห้องนี้มูลค่าโดยประมาณนะ 150 ล้านบาทนะครับ ก็คือคนที่ซื้อที่นี่ก็จะสามารถเอามาปล่อยเช่าให้คนมาพักเป็นรายวันเหมือนเป็นโรงแรมได้ด้วย ซึ่งทาง Yu Kiroro เขาดูแลให้อยู่แล้วนะครับ ดีมาก ใครที่อยากมาเช่ามาพักที่นี่นะครับสำหรับคนที่มาเป็นรายวันเหมือนผมนะ มาพักเป็นแบบเป็นทริปไปแบบนี้นะ ก็ติดต่อโดยตรงได้ที่เว็บไซต์ของ Yu Kiroro นะครับ คือพอเข้าไปในเว็บ Yu Kiroro อ่ะเขาก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกได้ว่าอาจจะเอาพร้อมอาหารเช้าพร้อม dinner set หรือจะได้แบบไหนก็จัดได้เป็นแพ็กเกจให้ได้หมดเลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้ที่เว็บไซต์ Yu Kiroro นะจ๊ะ ห้องนี้สวยมาก 8 คน ผมบอกได้เลยว่าใครเป็นสายคอนเทนต์ สายติดแกรม อยู่ห้องนี้นะเพนท์เฮาส์มีรูปลงได้ทั้งปีได้ทุกมุม สวยทุกมุมจริงๆป่ะ เดี๋ยวผมไปสกีเอาไปเล่นสกีแล้ว ก็ตามกันไปเจอกันที่ลานสกีนะครับโอเค เราออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ อันนี้คือที่ผมบอกเนาะ นี่คือประตูโรงแรมที่เราสามารถสกีเอาออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ไปขึ้นกระเช้าตรงนี้เพื่อขึ้นไปบนเขา ตรงนู้นมองไม่เห็นเลยเนาะ ตอนนี้หิมะกำลังตกหนักนะครับ คือบอกว่าช่วงเดือนกุมภาเนี่ยเป็นช่วงพีคหิมะพีคมากๆของที่นี่นะ ฟูนุ่งตกเยอะมากนะครับ หรือถ้าใครอยากมาแบบฟ้าใสกว่านี้หน่อยนึงอะไรเงี้ยนะ ก็แนะนำว่าเป็นช่วงประมาณมีนาก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะ ฟ้าใสๆ
ซ้ายมาซ้ายมาตรงมาย่า
โอเค เราขึ้นมาอยู่กันบนลานสีเขียวนะครับ วิวสวยมากๆ
คืนนี้เราจะดินเนอร์กันที่ห้องอาหารของโรงแรมนะครับ ไปดูกันครับว่ามันจะอลังการขนาดไหน
สรุปคือสนุกมากๆนะครับ ทุกอย่างดีมากๆครับ
สนุกมากครับผมสนุกมากครับผม
ดีมากๆครับ โอเค ไว้มาเล่นใหม่ปีหน้า
ขอบคุณมาก ขอบคุณ Yu Kiroro ขอบคุณ kiroro ขอบคุณที่นี่
ขอบคุณ master
ขอบคุณ master แห่งการล้มลุก
ดารุมะ master ไอ้อ่ะ
โอเคก็ หลังจากเรากลับมาจากเล่นสกีที่ Yu Kiroro นะครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเมืองซัปโปโรกันอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้หิมะหนักมากนะครับ หนักมากๆจริงๆ แล้วก็ตอนนี้ผมว่าอุณหภูมิน่าจะติดลบแบบหนาวมากๆเลยนะครับ จริงๆหนาวก็อยู่บนkiroro อีกนะเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศในเมืองแล้วก็วันนี้เป็นวันที่เราจะอยู่ที่นี่เป็นวันสุดท้ายนะครับจริงๆกลับพรุ่งนี้เช้าแหละแต่ว่าวันนี้ก็จะมาซื้อของช้อปปิ้งกันที่นี่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะขึ้นเครื่องกลับไฟเช้านะครับ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นกันดูบรรยากาศกันแล้วก็แต่ตอนนี้หิว เดี๋ยวขอไปหาอะไรทานก่อนนะอยากทานเป็นแบบ อุด้งเทมปุระหรือแบบอะไรที่มันเป็นแบบดู local นะเดี๋ยวไปหาร้านที่แบบคนญี่ปุ่นทานที่ไม่ใช่ร้านนักท่องเที่ยวนะครับไปตามไป ไปหาสมาชิกผมด้วยน้องๆผมไปไหนหมดแล้วเนี่ย โอเคครับไป เราพาไปเที่ยวซูเปอร์กันดีกว่านะครับซูเปอร์นี้ชื่อโคโคโนะนะครับเป็นห้างใหญ่เนาะแบบใหญ่มากเลยดูดิอาหารก็มีเพียบเลยนะมีทุกอย่างเลยนะครับมันคือกะเพราไก่ไข่ดาวปะ ข้าวกะเพราไข่ดาว
เฮ้ย มีคนหยิบด้วยอ่ะ
เก๋มีคนหยิบอีกแล้ว
เออ <laughs> ภูมิใจนะเนี่ย
โอเคมืดแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานแล้วก็จบนะครับแล้วพรุ่งนี้เราก็จะขึ้นรถกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับขึ้นรถไปที่สนามบินเพื่อบินกลับกรุงเทพนะ ก็นี่คือบรรยากาศสุดท้ายของคืนนี้ที่เราอยู่กันที่นี่ในทริปนี้นะครับ แล้วไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่อื่นกันต่อไปนะ ทริปนี้ไปก่อนนะครับ